นิดนึงจ้าเขาดาว
ครับก็เขาดาวฮะเข้าวันที่
เนี่ยค่ะ
ยี่สิบ ธันวา ซึ่งในงานวันนี้เนี่ยจะเป็นที่แรกที่เอ่อเปิด trailer หนังที่จะเป็นเวอร์ชันที่ใช้ในโรงภาพยนตร์
อืม
ออกเป็นวันแรกก็คืองานนี้เลยครับ
มีบทบาทเป็นยังไงคะสำหรับหนังเรื่องนี้
สำหรับพีท
สำหรับเรื่องนี้พี่ว่าบทมันค่อนข้างยากมากครับคือมันค่อนข้างท้าทายเราเพราะว่ามันเปลี่ยน character ไปเยอะมากจากสองเรื่องที่เล่นมาคือมันฉีกไปไกลเหมือนกันคือตัวละครมันจะมี part เป็นจุด จุดด้านมืดค่อนข้างชัดขึ้นทำให้เวลาการแสดงเราก็บางอย่างเราไม่เคยเจอในชีวิตจริงมันทำให้แบบเราต้องมีการแบบ เรียกว่าทำเวิร์กช็อปมากขึ้นซึ่งมันก็ท้าทายมากครับ
อย่างเช่น
บทบาทยังไง
แบบอะไรคะ
คือในหนังเรื่องนี้ตัวละครจะเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยครับอ่าก็จะต้องมีการเรียกว่าโอ้โห
อ๋อ ต้องไปศึกษาดูอะไรไหม
ต้องรู้จักเรื่องพวกนี้ด้วยฮะได้อ่านหนังสือบ้างได้ดูนู่นดูนี่บ้าง
เป็นแนวไหนคะ
เป็นหนังที่เรียกว่าตื่นเต้นสยองขวัญนะถ้าจะอธิบายง่ายๆน่าจะเรียกอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ประกบคู่กับใครยังไงคะ
เล่นกับเต้ยแล้วก็พี่พีคภัทรศยาครับ
รับบทพระเอกแล้ว
ครับ ก็
ก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่ไหมหรือว่าอะไรบ้างไหม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับเพราะว่าคืออันนี้เป็นงานที่ผมก็ยังไม่ได้เห็นแบบตัวเต็มๆของมันด้วยเหมือนกันคือว่า จี ที เอช เราเนี่ยเวลานักแสดงเล่นหนังเสร็จเนี่ยเราจะไม่ให้เราจะไม่ให้ดูหนังจนกว่าจะถึงรอบสื่อเหมือนกันทำให้พวกผมจะตื่นเต้นอยู่ตลอดว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเข้าหรือว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ยังตื่นเต้นกันอยู่
เรียกว่าบทบาทนี้ก็ดูท้าทายสำหรับพีทเหมือนกัน
ทำไม
คือทั้งทั้งบทบาทท้าทายแล้วก็บทหนังถือว่าค่อนข้างท้าทายเพราะว่าผมว่า เอ่อพี่บาสที่เป็นผู้กำกับเขาเขียนมา ผมว่าโห ผมประหลาดใจมากฮะในบทหรือว่าบทนี้ค่อนข้างค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายสุดๆในในสำหรับวงการหนังไทยด้วย
ค่ะ
เท่าที่เราเห็น
แล้วทำไมมันจำเป็นชื่อเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยมันมันมายังไงมันแบบว่า
คือเป็นหนังที่เรื่องนี้ก็คือตัวละครไทยเนี่ยจะมีอยู่สามคนคือมีพีทมีเต้ยมีพี่พีค
อืม
ซึ่งจะเป็นเด็กไทยที่ไปเรียนอยู่ที่นิวยอร์ก
อืม
เรื่องก็จะเกิดขึ้นในคืนวันเขาดาวครับคือเด็กไทยนี่ก็อยากจะจัดปาร์ตี้ก็เลยโทรไปหาแบบ
อ๋อ
dealer ยาเสพติด
อืม
มาที่ห้องซึ่งผู้ชายคนนี้แหละเป็นคนที่ทำให้แบบเกิดเรื่องต่างๆขึ้นที่ทำให้แบบเปลี่ยนชีวิตของพวกนี้ไปตลอดกาล
อืมลูกตัวเอง
ไปถ่ายทำที่นู่นด้วยไหม
มีด้วยครับแล้วก็มีต้องเซตสตูที่เมืองไทยเพราะเป็นเรื่องของมุมกล้องอย่างเวลาเราถ่ายหนังเรื่องนี้ถ่ายในห้อง ห้องเดียวอย่างถ่ายมุม top shot เนี้ยเราจะเอาเครนไปใส่ในบ้านที่นิวยอร์กก็ทำไม่ได้ ก็ต้องมีการเซตสตูขึ้นด้วยครับ
เรียกว่าเป็นหนังที่น่าจะโอเคดีต้อนรับปีใหม่นี้เป็นหนังสยองขวัญ
ก็ปกติเราจะเห็นหนังปีใหม่ที่ต้อนรับกันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเรามาลองของแปลกกันดูว่าเออเรามาฉลองปีใหม่ในการที่แบบมาเจออะไรที่มันใหม่ๆดูบ้างชีวิตเราในปีหน้าจะได้เริ่มอะไรใหม่
เออ ค่ะ ค่อนข้างสอนเยอะอยู่พอสมควรสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าดูแล้ว
ๆก็
ชีวิตวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้าง
ขอถามถึงอัลบั้มเพลงส่วนตัวที่พีทเคยพูดว่าจะออก
เออ
อ๋อครับ
ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่กับ Spicy Disc เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ก็เนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเริ่มเปิดโปรเจกต์กันเพราะว่าต้องช้าหน่อยเพราะว่าตอนแรกเราทำเพลงที่เรายังไม่มีค่ายฮะถึงแต่งเยอะแล้วแต่พอมีค่ายปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็ถูกเรียกว่า rearrange กันใหม่คือทำแต่งใหม่หมดเลยฮะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมคาดว่าจะภายในกลางปีนี้เสร็จแล้วครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเขียนกันไปแล้วแล้วรออัดอย่างเดียว
กลางปีหน้าป่ะ กลางปีหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็เริ่มเริ่มทำกันเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเพลงแรกปล่อยมาจะเป็นแบบแนวไหนยังไงคะ
คือเพลงแรกเป็นแนวไหนเหรอครับคงเป็นแนวเดียวกันทั้งอัลบั้มเลยฮะคงผสมเป็นเป็นดนตรีฟิวชั่นครับ
อืม
ผสมหลายๆทางไม่ว่าจะเป็นเอ่อ glam rock alternative คลาสสิก electro hard rock อะไรเงี้ยเราจะผสมหลายๆทางค่อนข้างเยอะ
อืมจะมีปล่อยแบบเป็นซิงเกิลให้ออกมาได้ฟังกันก่อนไหม
คง
หรือว่า
อาจจะครับแต่ว่าผมยังก็แล้วแต่ทางทีม พี อาร์ ของ Spicy Disc ว่าเขาอยากจะให้เราออกก่อนไหมหรือควรจะรออัลบั้มให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยยังเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีรอให้เพลงทุกอย่างมันเรียบร้อยก่อน
และยังทำเพลงร่วมกับพี่สาวอย่างที่เคยบอกอยู่หรือเปล่า
อ๋อผมไม่ได้ไม่ได้ทำด้วยกันนานแล้วครับคือด้วยความที่แบบพี่สาวผมค่อนข้างเรียนหนักมาก อยู่สถาปัตย์แล้วเขาก็ไม่มีเวลาในชีวิตที่จะไปทำนู่นทำนี่แล้วแนวเพลงผมก็เป็นผู้ชายผมก็ต้องชอบเพลงร็อกพี่สาวผมเป็นผู้หญิงก็จะชอบเพลงอีกทางหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเออผมสนใจอีกทางหนึ่งมากกว่าอะไรเงี้ย
ลองดึงมา featuring ร่วมกันอะไรอย่างงี้ไหม
ผมไม่ยังไม่อยากคิดถึงเรื่องนั้นนะครับว่าจะ featuring กับใครเราอยากสร้างพื้นฐานวงเราให้แข็งแรงก่อนฮะอยากทำอัลบั้มแรกของตัวเองให้มันให้มันเต็มที่ก่อนแล้วแล้วเรื่องนั้นค่อยคิดอีกที
มีชื่อวง
ชื่ออัลบั้ม
อ๋อชื่อ Rooftop ครับ
อ่า